มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พร้อมโอนแล้วให้คนละห้าร้อย ข่าวดี รัฐพร้อมโอนแล้วนะคะ ให้คนละห้าร้อย หนึ่งมกราคมหกสี่ นายภูมิศักดิ์ อรัญญาเกษมสุข อธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผย ว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงการคลัง ดำเนินโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สอง โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ สิบสี่ ล้านคน ให้เป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคแล้วก็บริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้า ราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการเดิมที่สิ้นสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กรมบัญชีกลางได้เตรียมความพร้อม การเพิ่มวงเงินดังกล่าวเพื่อให้ผู้ได้รับสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์วงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดเพิ่มวงเงินจำนวน ห้าร้อย บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในทุกวันที่หนึ่ง ของเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองห้าหกสี่ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับ สามร้อย บวก ห้าร้อย บาทรวมเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับ สองร้อย บวก ห้าร้อย บาทรวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าวค่ะ และกล่าวย้ำนะคะว่าการขยายวงเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในอีก สาม เดือนข้างหน้านี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ ที่ทางรัฐบาลนะคะให้แก่ประชาชน ผู้ที่มีรายได้น้อย เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคและก็บริโภค และขอย้ำว่าวงเงินที่ได้รับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ การใช้จ่ายดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระค่าสินค้า อุปโภคและก็บริโภคผ่านเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า อี ดี ซี หรือว่าร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ